สวัสดีทุกๆท่านค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่อู่หรรษาค่ะวันดีๆฤกษ์ดีๆของลูกค้านะคะกำลังเดินทางมารับรถคันนี้จากทางอู่ไปไว้ใช้งานไปไว้ดูแลค่ะก็ขอบคุณพี่ๆทั้งสองท่านนะคะที่ชื่นชอบในผลงานของอู่หรรษานะคะไปทำงานในต่างแดนนะคะประเทศเกาหลีใต้นะคะที่ชื่นชอบในผลงานของอู่หรรษาผ่านช่องทาง YouTube นะคะวันนี้ก็ได้ฤกษ์ดีมารับกลับไปไว้ใช้งานไปไว้ดูแลแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะพาดูรอบๆคันของคันนี้กันนะคะถ้าท่านใดได้ชมคลิปนี้แล้วอยากจะรับเหมือนคันนี้ไปไว้ใช้งานนะคะก็เชิญแวะเยี่ยมชมจับจองผลงานของอู่หรรษากันได้ค่ะที่ทางพาตลาดปลาอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ คันนี้เป็น Isuzu Robocop หัวแคบค่ะเครื่องคู่ตัวนะคะเป็นเครื่อง 6HK ค่ะ240แรงม้า6สูบคอมมอนเรลเทอร์โบนะคะ สวยมากเลยค่ะคันนี้นะคะ ชุดแต่งจัดเต็มทั้งคันค่ะคันนี้จบอยู่ที่1 ล้านบาทถ้วนค่ะขอบคุณพี่ๆทั้งสองท่านด้วยนะคะที่ไว้วางใจในผลงานของอู่หรรษาเนาะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะเดินดูรอบๆคันค่ะสีของตัวรถคันนี้เป็นสีเอฟเฟกต์ค่ะโทนม่วงน้ำเงินนะคะลูกค้าชุดแต่งจัดเต็มค่ะไม่ว่าจะเป็นราวไฟ2ชั้นค่ะกระจกแต่งจอจานแก้มนะคะซี่กระจังกันชนนะคะบังฝุ่นหน้าครอบแคปเลตกระทะชุบโครเมียมค่ะตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินดูรอบๆคันกันเลยค่ะติดเป็นฟิล์มประหลอดค่ะสวยงามลงตัวเลยนะคะถ้าท่านใดชื่นชอบในผลงานของอู่เราก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันได้นะคะเดี๋ยวเราอัปเดตรอบๆคันให้ได้ชมกันค่ะ ไปดูภายในหัวเก๋งกันบ้างนะคะตัวนี้ ทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้นะคะสังเกตได้ตอนรีวิวนะคะคอนโซลจะเป็นลายไม้มาจากญี่ปุ่นเลยค่ะลูกค้า ยาวไปถึงฝั่งโน้นเลยเบาะตัวนี้ลูกค้าเลือกมาเป็นดำล้วนนะคะตะเข็บดำด้วยเนาะเบาะข้างล่างก็เป็นดำตะเข็บดำเลยค่ะลูกค้า ยาวไปถึงฝั่งโน้นเลยเนาะ ข้างหลังเบาะแขกค่ะเป็นสีดำค่ะ เช็คเรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้สเปคกระบะค่ะเดี๋ยวพาดูข้างๆคันนะคะกระบะคันนี้ยาวอยู่ที่3 เมตร 60 เซนค่ะลูกค้า เสา80ระแนง2ตัวค่ะความสูงฝาข้างอยู่ที่50 เซนนะคะ สมส่วนดูดีเลยนะคะตัวนี้เดี๋ยวพามาดูงานช่วงล่างกันบ้างสำหรับรถคันนี้นะคะ ตัวนี้เป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวแฝด3นะคะ ออกตรงกลางระหว่างคัสซีค่ะเป็น หม้อลูกละ8นิ้วค่ะลูกค้ากันหมาสแตนเลสค่ะติดตั้งแต่ด่วนเพิ่มเติมนะคะแบตเป็นแบตใหม่ให้ทั้ง2ลูกแล้วค่ะเรียบร้อยเลย เป็นคัสซีนอกนะคะสภาพคัสซีค่ะลูกค้า เงาวิ้งวับยันคัสซีให้เลยค่ะแหนบหลังก็เสริมให้เพิ่มเติมแล้วค่ะ ทั้งหน้าทั้งหลังนะคะแหนบหน้าน่าจะอยู่ที่ข้างละ4ตัวค่ะแหนบหลังรวมกันแล้วจะอยู่ที่ข้างละ8ตัวนะคะสำหรับรถคันนี้ของเหลวช่วงล่างน้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายค่ะถ่ายให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้างหลังค่ะเป็น ฝาท้ายตรงนี้เนาะ พื้นเรียบนะคะก้อยดัมซิ่งค่ะน่าจะเป็นพี่ผู้หญิงนะคะชื่อก้อยนะคะคันนี้นะคะก็ขอบคุณนะคะที่ชื่นชอบในผลงานของอู่หรรษาค่ะ ตัวการ์ตูนข้างหลังนะคะลูกค้าสั่งมาเลือกมาเองได้เลยค่ะถ้ายังไม่ได้ทำสีเนาะ อันนี้ก็จะติดแผ่นป้าย แผ่นสะท้อนแสง ของมก 3M ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะตัวนี้ ก็ขอบคุณพี่ๆทั้งสองท่านนะคะที่ไปทำงานอยู่ในต่างแดนนะคะประเทศเกาหลีใต้ค่ะคันนี้จะเดินทางไปอยู่ที่อำเภอคงนะคะจังหวัดนครราชสีมาค่ะขอให้ทุกท่านนะคะมารับแล้วก็เดินทางกลับโดยปลอดภัยทุกๆท่านนะคะ ไปทำงานในกิจการนะคะของพี่ๆก็ขอให้มีงานเข้าเยอะๆนะคะคิดสิ่งไหนก็ขอให้ลูกค้าสมดังใจปรารถนาทุกๆอย่างค่ะฝากถึงพี่ๆทั้งสองท่านนะคะที่ทำงานอยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้นะคะเจ้าของรถคันนี้นะคะดูแลสุขภาพนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านนะคะขอให้ได้เงินเดือนแต่ละเดือนนะคะได้ยอดเยอะๆเนาะก็จะได้มาออกน้องของคันนี้ไปอีกคันที่2ที่3ตามไปใช้งานกันอีกนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมค่ะเอาไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะลาไปแล้วสวัสดีค่ะ